สวัสดีครับวันนี้พบกับอิสระฟาร์มนะครับเนาะวันนี้สิพามาเบิ่งลูกเป็ดนะครับ ฟักแล้วครับ ฟาร์มเป็ด อิสระฟาร์มนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งครับพี่น้อง น้ำเขียว เพิ่งให้อาหารเข้าไปนะครับเนาะนี่ เป็ดนี่ก็พอมีจำนวนหนึ่งนะครับเนาะ ตอนนี้เพาะไว้เพาะไว้ครับ เรามาเบิ่งเลยครับ ว่าเขาได้ลูกจักตัวนะครับเนาะ อืม มานับเลยครับเขาได้จักตัว นี่ครับ เป็ดบาวารี่แท้นะครับนี่ ครับ งามครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ตายตาย สิบเอ็ดครับ สิบสองกำลังอยู่ในไข่ครับมีสิบสองหน่วย ครับ เอาสิแกะ หรือสิบ่แกะบ่ นี่ครับ นี่ก็สิปล่อยเขาฟักธรรมชาติเลยครับ สิแกะออกปะ ให้เขาฟักธรรมชาติเลยครับ หน่วยหนึ่งแล้วเราสิเก็บนี่ไปขึ้นใส่กรงอนุบาลไว้นะครับเนาะ นี่นะครับ เราสิตัดไปกรงอนุบาลนะครับ ครับบัดนี้เราสิพาเขาไปขึ้นกรงอนุบาลนะครับ แล้วเราก็ปล่อยเขาลงไปเลยครับ อืม นี่รุ่นพี่ครับรุ่นพี่ ครับเอาลงคอกอนุบาลเรียบร้อยนะครับ รุ่นพี่ครับเขา